กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ไปสอนผู้ชมเพิ่มยอดติดตามแฟนเพจบน Facebook กันเองนะผมใครที่มียอดติดตามไม่น้อยนะผมอยากจะเพิ่มผมตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราเพิ่มยอดติดตามแฟนเพจบน Facebook กันเองกดที่ Facebook เลยกดที่ Facebook เลยนะครับผม ส่วนโหมดตรงนี้นะผมโหมดตรงนี้คุณก็ได้โหมดที่ต้องการนะผมแล้วคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีโหมดประมาณนี้เลยนะครับผมเลือกตามที่ชอบเลยนะครับสำหรับวันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามแฟนเพจของผมเป็นอย่างนี้กันนะผม ถูกใจบอกผู้ติดตามแฟนเพจนะผม ถูกใจบอกผู้ติดตามแฟนเพจผมอันนี้นะผมกดเลยนะครับผมรวดเร็วนะครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการให้ผมมีบริการประมาณนี้นะครับผม ผมขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผม ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับก็คือวันนี้นะครับ ก๊อปเลยนะครับผมแล้วก็วางครับผมนี้ก็เป็นที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่ต้องการใส่ไปนะครับผมขอใส่สัก100นึงกันนะครับ ขอจำนวนค่าเฉลี่ยมาให้ผมและใครจ่ายมาให้เลยครับผมประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดสั่งซื้อล่างตรงนี้ครับผมก็มีรายละเอียดลูกค้าอธิบายตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้ครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้แล้วผมก็เป็นที่สิ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามผมบนแฟนเพจผมก็จะมีอยู่ประมาณ96 คนผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาอย่างนี้นะครับผม รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดก็เพิ่มที่เรียบร้อยผมจาก96 คนนะผมตรงนี้ก็เพิ่มเป็น196เลยผมประมาณนี้เลยนะครับ